เห็นไหมครับ นี่ พอเวลาลม นะฮะมีพลายน้ำมันก๊าซเรารู้ว่าเนี่ยน้ำยาลมดำเป็นลมร้อนดูครับ อ่ะคราวนี้ไปดูเหรียญนี้ แท้ไหม ผมถามว่าเส้นตัวนั้นอ่ะ มันจะหายไปไหม อ่ะจากที่เคยแหลมอย่างเงี้ย เนี่ย นะคุณดูนะเวลาตัดก็จะมีเส้นพอเราหินเจียมารับปึ๊บเนี่ยไอ้เขี้ยวตรงเนี้ยหด แล้วมันจะยังมีเส้นนั้นอยู่ไหม อ่าใครที่ตามผมมาจาก YouTube อะนะครับก็ให้รู้ว่าผมไลฟ์ทุกวันเวลาสามทุ่มเข้ามาติดตามไลฟ์สดได้ อ่านี่งานรมดำ นี่ ถ้าเหรียญแท้นี่ดูเขาเรียกว่าลมร้อน ลมร้อนสมัยก่อนเนี่ยน้ำยาลมดำเขาต้องต้ม นี่ผิวก็จะเป็นพลาย นะฮะ บางคนเรียกผิวน้ำมันก๊าซอะก็แล้วแต่เห็นไหมลมร้อน เดี๋ยวขอแกะ เนี่ยเห็นไหม ผิว นี่ เราจะรู้เลยว่า จะมีพลายสีฟ้าฟ้าลมร้อนเนี่ยเนี่ยเห็นไหมพลายสีฟ้าฟ้าอย่างนี้ ก็คือน้ำยารมดำสมัยก่อนเขาต้องต้ม พอเวลาผิวแท้เรามาส่อง บล็อกจริงแน่นอน นะแกะมามีเส้นนะมีรายละเอียด เห็นไหม นะครับ ก็ถ้าพระแท้ตำหนิมันมีออโต้ เห็นไหมนี่คือน้ำยารมดำต้องต้มเนี่ยเขาเรียกว่าลมร้อน เห็นไหมครับ นี่ พอเวลาลม นะฮะมีพลายน้ำมันก๊าซเรารู้ว่าเนี่ยน้ำยารมดำเป็นลมร้อนดูครับ บล็อกก็เป็นบล็อกสดบล็อกจริง <laughs> พอมันท่านมองอะไรนะครับแหมอาจารย์วุฒินะนานๆเข้ามาทีคิดถึงคิดถึงครับเนี่ยเหรียญแท้ เห็นไหม อันนี้คือลมลมแท้นะ อ่า สมัยก่อนนะน้ำยารมดำต้องต้มให้ร้อน นะครับเขาถึงจะติดกับเหรียญ เหมือนเรานึกอะไรไม่ออกเราเอาช้อนอะ ไปจุ่มในน้ำร้อนยกมาช้อนจะแห้งเห็นไหมแต่ถ้าเอาช้อนไปจุ่มในน้ำปกติยกมามันก็จะเปียก อ่าฉะนั้นน้ำยารมดำอ่ะถ้าต้มอ่ะเวลาเอาเหรียญไปแกว่งยกขึ้นมาเหรียญมันจะแห้ง อ่ะคราวนี้ ไปดูเหรียญนี้ แท้ไหม
不懂啊。
ใช่แท้ไหม แท้ไหม แต่เมื่อเทียบไปเห็นแล้วเพื่อนๆตั้งความจำกัดความในใจตัวเองเอา เราจะเห็นว่าลมด้านล่างเนี่ย มันไม่แห้ง มันจะแลหนาๆ เหนอะๆอ่าเห็นไหมฮะฉะนั้น ด้วยการที่ใช้การรมดำคนละกรรมวิธี ผมถึงไม่ค่อยอยากจะบอกวิธีการสร้างเยอะ เพราะเดี๋ยวคนทำเก๊มันทำตามกรรมวิธีก็จะวุ่นวาย ใหญ่โตมโหระทึกคึกโคม เห็นไหมฮะเนี่ยอย่างสองเหรียญเนี้ย เหมือนกันเลยคือหนาๆ แต่จะไม่ นะ แห้งวาวเหมือนด้านบนเขา ผมไม่มีคำอธิบายให้เพื่อนๆจำให้ปวดหัวนะอาศัยว่าเห็นแล้วอ่ะ ก็ให้ทำความเข้าใจกับสิ่งที่เห็นกันเอา นะ อาศัยว่าเห็นแล้วเนี่ย ก็ให้ทำความเข้าใจกับสิ่งที่เห็นตรงหน้ากันเอา นะครับ เนี่ยถ้าเป็นเหรียญแท้เนี่ย ใช่ไหมลมเขาจะเป็น ธรรมชาติแบบนี้ เห็นไหมเหรียญแท้ไปครับลม เหรียญเก๊เดินเนอะตื้นๆอ่ะไปทำความเข้าใจแบบกระชั้นชิด นะแบบกระชั้นชิด รอยต่อยัน นี่ เป็นไงตัวหนังสือหนังหา แหมดูแล้วมัน smoothie สบายตา อ่ะพอไปดูเหรียญเก๊ มันเป็นลมเย็นไงมันไม่ใช่ลมร้อน มันจะแลแบบติดไม่สนิทอ่ะถ้าความรู้สึกผมนะ มันจะแลแบบติดไม่สนิท นะครับ อ่าแล้วก็เหรียญเนี้ยจริงๆแล้วเป็นเหรียญบล็อกกระสาบ
อืม
ซึ่งเหรียญบล็อกกระสาบตัวหนังสือเป็นแท่ง รอยเจาะเขามีไม่เป็นแบบนี้เขาเจาะทีเดียว อันนี้มีรอยเบิ้ลรอยถอดซิลิโคนเห็นไหม เหรียญบล็อกกระสาบนี่เก๊ยากมาก นี่รอยเจาะเบิ้ลเห็นรอยถอดซิลิโคนชัดเจนเข้าตำราหกหลักสังเกตพระเก๊แล้วก็เก๊จริงๆ นะตัวหนังสือถอดมามันก็ไม่คม ถ้าบล็อกกระสาบนี่เขาคมกริบ มีเหรียญบล็อกกระสาบสักเหรียญไหม เห็นไหมบล็อกกระสาบดูตัวหนังสือ เป็นแท่งคมกริบ เขาเป็นเหลี่ยมคมชัดอะ แต่เวลาถอดมาเหลี่ยมมันก็จะหายไป มันก็จะตื้นเบอร์ไม่เป็นแท่ง เห็นไหมครับนี่งานถอดซิลิโคนชัดเจน เมื่อลมผิด เหรียญก็เป็นเหรียญมีรอยถอดซิลิโคน อ่ะพ่อคูณไปดูพ่อคูณกัน เมื่อลมผิด อ่าเมื่อลมหนาๆเนอะๆเมื่อลมผิด เหรียญนะข้างๆขอบเหรียญเห็นไหมฮะ ก็มีรอยถอดซิลิโคน นั่นแหละครับ เมื่อลมไม่ใช่ เหรียญก็มักจะไม่ใช่ เพราะเงิน ส่องมา เห็นป่ะพอลมผิดเหรียญก็เบลอ เหรียญก็ตื้นก็ไม่ใช่บล็อกจริง เห็นไหมครับ อ่าแต่ถ้าเหรียญแท้ ส่องสิ โอ้โหดูเส้นจีวรมือ นะรอยต่อยัน เป็นไงคมกริบ อ่าแต่พอเหรียญลมผิด อ่าไปดูความคม เดี๋ยวมาดูความคม เห็นไหม นะครับเนื้อทองฝาบาทอย่าไปใช้ภาษานี้นะปวดหัว นะครับอย่าไปใช้ภาษานี้นะทองฝาบาทอะ ไม่มีโรงงานไหนเอาฝาบาทไปปั๊มพระครับ เรียกเป็นเนื้อทองเหลืองปกติเข้าใจง่ายกว่า อย่างพอเป็นเหรียญแท้เป็นไงดูดิ โอ้โหตัวหนังสือรอยต่อยัน เป๊ะ อย่าไปสนใจขอบตัดครับ เหรียญบางทีขอบตัดไม่ได้มีตัวเดียวดูบล็อกจริงให้ได้ก่อนเนี่ยดูบล็อกจริงผิวจริงให้เป็นก่อน นะถ้าถ้าเป็นบล็อกจริง ผิวจริงขอบตกขอบตัดมาโดยออโต้ครับ เนี่ย ขอบตัดเนี่ยผมถามว่า แล้วเรารู้ไหมว่าพระ ที่สร้างอ่ะมีกี่ตัวตัด อ่านะครับ ถ้าเราจะสนใจเรื่องขอบตัดอ่ะผมให้สนใจลักษณะขอบตัดด้วยเครื่องมือในแต่ละยุคมากกว่า แต่ไม่สนใจไม่ไม่ไม่แนะนำให้ไปจำไอ้ขีดนั้นขีดนี้ อ่าถ้ารอยปิ้นอ่ะใช้ได้แต่ไอ้รอยฟันตัดเนี่ยใช้ไม่ได้ นะครับถ้ามีรอยมักจะมีรอยปิ้นหลังเนี่ยไอ้รอยปิ้นเนี่ยใช้ได้เก๊ทำไม่ได้ นะอย่าเอาใช้ว่าเก๊ยังทำไม่ได้ให้จำตำแหน่งการปิ้นดีกว่าแต่ถ้าจะไปนั่งส่องเขี้ยวฟันตัดอ่ะ ผมบอกเลยครับว่า แล้วรู้ได้ยังไงว่าเหรียญนั้นอ่ะเขามีกี่ตัวตัดต่อให้มีตัวตัดเดียวนะ ร่องรอยการตัดก็ไม่เหมือนกัน โอหยิบตัวตัดให้โน้ตตัวหนึ่ง นะครับรอยต่อยันต้องเข้าไปกดใน YouTube อะครับแล้วเขียนว่าสันขวานพระเครื่อง ปัญหาของพระเครื่องทุกวันนี้ก็คือว่านะครับไปฟังคนที่ไม่รู้เรื่องพระ นะฮะ ไม่รู้เรื่องการสร้างพระโม้ แล้วคิดว่าสิ่งนั้นมันเป็นเรื่องจริงนั่นคือปัญหา อ้าวเรื่องผิวโอเคแล้วนะผิวแท้บล็อกจริง พระมักจะแท้อัตโนมัติ ที่มันยากจริงๆคือพระแท้ทำผิวใหม่ อ่ะนะมันยากนะครับ อ่ะตัวตัด นะครับเป็นแบบนี้เนี่ยคือตัวตัดอ่ะมีนะฮะมีมีรอยมีตัวดันไหมเอาไม้ครบเลย ให้เป็นตัวตัดตัวเดียวกัน นะครับ เส้นข้างเนี่ย เนี่ย ก็มีโอกาสจะไม่เหมือนกันได้ นะให้เป็นตัวตัดตัวเดียวกันนะเส้นข้างเนี่ยก็มีโอกาสจะไม่เหมือนกันได้ครับ นะเพราะว่านะตัวตัดตัวนี้มีไหมอ่าตัวตัดอะมันจะมีลักษณะเป็นแบบนี้ นะครับเนี่ยอันนี้เป็นเหรียญ ปู่แสนนะ เนี่ยตัวตัดเป็นแบบนี้ครับ นะ นะครับตัวตัดเนี่ยจะเป็นเหล็ก นะครับหนาๆเขาเราต้องเจาะเพื่อให้เหรียญเนี่ยมันหล่นได้ง่าย ซึ่งจริงๆอ่ะ ไอการตัดอ่ะมันแค่ตรงนี้เองครับคมเหมือนใบมีดเนี่ยนิดเดียวเหมือนใบมีดเลย เนี่ยฉะนั้นเวลาตัดเหรียญเนี่ยเห็นไหมฮะเขาจะคว่ำหน้าเหรียญลง และตรงเนี้ยเขาต้องเจาะข้างหลังให้เป็นโพรงเพื่อให้ไม่กดยันให้เสียหายนะครับฉะนั้นเวลาตัดเหรียญปุ๊บ เนี่ยนะ ก็จะสุดแค่นี้เหรียญก็จะหล่นเพ่งลงมาด้านล่างเนี่ยเขาจะ ฉลุออกให้มันกว้าง นะครับผมถามว่าทำไมตัวตัดตัวเดียวกันเนี่ย ไอ้เส้นข้างเนี่ยก็ไม่เหมือนกันเพราะว่า คุณเห็นรอยนี่ไหม รอยข้างๆเนี่ยมันคือรอยรับตัวตัด ตัวตัดเป็นใบมีดอย่างเงี้ยมันเหมือนเหมือนมีดอะเนี่ยอย่างเงี้ยฮะเหมือนมีด เวลาตัดเหรียญไปแล้วเนี่ยมันทื่อ ทื่อเสร็จเขาจะเอาหินเจียเนี่ยเจีย คุณเห็นไหมตัวตัดจะมีรอยหินเจีย แล้วมันจะเป็นรอยยุบลงไปเนี่ยเป็นรอยหินเจีย เนี่ยเนี่ย เห็นไหมตัวตัด เนี่ยซึ่งจริงอ่ะการตัดลงไปเนี่ยมันนิดเดียวเอง นะหล่นลงไปเนี่ยประมาณมิลเดียวเอง นะแค่ดันเหรียญเนี่ยให้ให้ให้ขีบกึ๊กเนี่ยขาดจากกันแล้วลงไปเนี่ย เนี่ยประมาณมิลเดียวเองไม่ถึงมิลด้วยนะแค่ประกบเหรียญแล้วเหยียบให้เหรียญนะตัดขาดแล้วหล่นลงมาเห็นไหมเนี่ยรอยรับตัวตัด อ่า สมมุติว่านะครับ ตัวตัดตัวนี้มีเขี้ยวอย่างนี้เนี่ยมีเขี้ยวเห็นไหมเวลามีเขี้ยวเนี่ยเวลาคุณตัดก็จะเป็นร่อง คราวนี้เวลาตัวตัดมันทื่อ เขาเอาหินเจีย มาเจีย เขี้ยวตัวเนี้ย หดลงไป ผมถามว่าเส้นตัวนั้นอ่ะ มันจะหายไปไหม อ่าจากที่เคยแหลมอย่างเงี้ย เนี่ย นะคุณดูนะเวลาตัดก็จะมีเส้นพอเราหินเจียมารับปึ๊บเนี่ยไอ้เขี้ยวตรงเนี้ยหด แล้วมันจะยังมีเส้นนั้นอยู่ไหม นะต่อให้ตัวตัดตัวเดียวกันเมื่อเกิดการรับตัวตัด รอยเขี้ยวเหล่านี้ก็หดลงได้ อ่านี่ในกรณีที่พระสร้างน้อยนะ แล้วถ้าพระสร้างเยอะ ตัวตัดไม่ได้มีตัวเดียว แล้วไอ้คนที่มันกำหนดตัวตัดพระมันใช่คนสร้างไหม ให้เป็นคนสั่งสร้างเองอะยังไม่รู้เลยเพราะไม่ใช่โรงงาน ผมจะบอกให้
บางทีโรงงานยังจำไม่ได้เลย
อ่าโรงงานเนี่ยเขาไม่เขาไม่จำอยู่แล้ว
รับไปทำไปรับไป
โรงงานเนี่ยเขาไม่จำอยู่แล้วว่าเหรียญไหนเขาใช้ตัวตัดกี่ตัว เพราะเขาแค่ทำเครื่องมือมาผลิตเหรียญไปส่งให้ครบ คนสั่งสร้างก็ไม่มีทางรู้หรอกว่าเหรียญมีกี่ตัวตัดก็ตอนนั้นได้มามันก็แท้ทั้งหมดแล้วไอ้คนขายอะมันรู้ได้ยังไงอะผมงงไง ไอ้คนขายนี่รู้ไม่ได้คนสั่งสร้างด้วยไม่ใช่โรงงานด้วยแต่มันเป็นคนกำหนดด้วยเฮ้ย นะ ฉะนั้นผมจึงบอกว่าเนี่ยเพื่อนๆเห็นตัวตัดจะเห็นว่าจะมีรอยการรับตัวตัดทั้งนั้น เห็นไหมครับอ่าและเหรียญเนี่ยคนละเนื้อนะ คนละเนื้อความแข็งของเนื้อต่างกันร่องรอยของการตัดก็ไม่เหมือนกัน นะครับแน่นอนครับเราเล่าตามความจริงอ่ะโรงงานเขาไม่มานั่งจำหรอกครับนะว่าตัวตัดอ่ะเขาใช้กี่ตัว เพราะเวลาตัดเสร็จเขาก็โยนทิ้ง นะฮะเขาไม่ได้ทำลายตัวตัดนะสมัยก่อนผมเชื่อเขาทำลายตัวตัดเขาไม่ได้ทำลาย แล้วทำไมเขาไม่เอามาใช้ใหม่รู้เปล่าเพราะอะไรครับ ก็ไอ้ที่ตัดไปยังรับแล้วรับอีกใช่ไหมโอ
อืม
แล้วมาทำเหรียญอีกครั้งหนึ่งอะมันจะเอามาใช้ได้ไหมไอ้ตัวตัดเนี่ย
ซื้อไปรับไปซื้อไปรับ
เออแค่ทำเหรียญชุดนี้ก็ทื่อไปขนาดต้องมารับแล้วรับอีกแล้วอะ เออและจะนำไอ้ตัวตัดเนี่ยกลับมาใช้ตัดเหรียญหลวงพ่ออื่นอีกอ่ะ มันจะไม่ทื่อไปกันใหญ่โตเหรอ เขาก็ไม่ได้ทิ้งเขาก็โยนให้เป็นเศษเหล็กนั่นแหละครับอ่าเขาก็เลยต้องทำตัวตัดใหม่ เวลาทำเหรียญใหม่ นะครับเพราะว่าไอ้ตัวตัดเนี่ยมันใช้ไม่ได้เพราะมันทื่อไปแล้ว อ่าจะเอากลับมาใช้ต่อมันจะไปตัดเหรียญให้ครบตามจำนวนมันไม่ได้ นะครับ มันทื่อครับ นะเวลาตัดไปแล้วมันทื่อ เขาจึงต้องรับเนี่ยรับตลอดก็เหมือนใบมีดอ่ะเวลาคุณหั่นหมูไปเรื่อยๆมันยังทื่อเลยฮะ เวลาคุณเอามีดมาตัดไม้ไปเรื่อยๆมันยังทื่อเลย นะฉะนั้นเหรียญอ่ะจะรู้ว่ามีกี่ตัวตัดอ่ะไปดูจำนวนการสร้างเหรียญด้วย นะฮะว่าเหรียญเนี่ยมีใช้มีจำนวนการผลิตกี่เหรียญอ่าจึงจะมากำหนดว่าเออมันน่าจะมีกี่ตัวตัดอ่าแต่ถ้าแบบเอาตัวตัดที่จำจากเหรียญที่ตัวเองมีน่ะ มัน มันก็มันก็ไม่ได้ผิดอะแต่มันไม่ถูกทั้งหมดไงครับ นะฮะ คือทุกอย่างมันมีคำอธิบายในตัวเองหมด มันมีวงการพระวงการเดียวแหละครับที่ไม่ยอมรับความจริงแต่นะฮะ ยังงมงายอยู่กับคำพูดคำว่าเซียนใหญ่ ซึ่งไม่ได้รู้อะไรเลยเกี่ยวกับการทำพระนะครับ รอยตัดกับรอยตะไบเหมือนกันไหมพี่คำถามนี้ไม่น่าถามน้องเลยนะ นะครับพี่ถ้าพี่อยากรู้พี่ไปซื้อตะไบมาหนึ่งอันนะแล้วก็ซื้อมีดมาหนึ่งเล่ม พี่เอามีดตัดไม้กับพี่เอาตะไบถูไม้ แล้วพี่จะได้คำตอบว่ารอยตัดกับรอยตะไบเหมือนกันไหม การดูตะไบพระแท้เป็นยังไงคำตอบเลยครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของการใช้ดูพระเท่านั้น ดีไม่ดีจะแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ด้วย รอยตะไบทำให้รู้ว่าพระแท้หรือเก๊มันเป็นเรื่อง โมโมของคนอยากขายพระครับ นะฮะฉะนั้นรอยตะไบอ่ะสามารถใช้ดูได้ไหมได้แต่มันเป็นส่วนที่มีความสำคัญประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นะฮะ โลหะตรงยุค อ่ากรรมวิธีตรงยุค มันก็เหมือนสมัยก่อนอ่ะ บอกเลยสมัยก่อนปีสองพันห้าร้อยยี่สิบนะเว้ยนะพ่อฉันน่ะใช้โทรศัพท์ทัชสกรีนถ่ายรูปแม่ เป็นไปได้ไหมนะ นะ มันเป็นไปไม่ได้เพราะเทคโนโลยีมันคนละยุค โอ้สมัยก่อนเนี่ยจำได้เลยนะปีสองพันห้าร้อยนะสิบพ่อฉันเนี่ยโอน เคแบงกิ้งเอาเงินให้แม่ฉัน โหยังใช้ธนาณัติอยู่เลย ยังส่งโทรเลขกันอยู่เลย นั่นแหละครับดูโลหะให้ตรงยุค ดูร่องรอยการผลิตจากเครื่องมือในยุคนั้นๆดูบล็อกจริงไม่ใช่บล็อกถอดนะครับดูกระไหลดูผิวแท้นะครับแล้วเรื่องตัวตกตัวตัดมันทีหลัง แค่นั้นเอง นะครับ อ่านั่นแหละครับก็คือเรื่องราวคือต้องบอกว่า นะ ใช่ คือต้องนี้ครับพี่จตุภูมิความหมายของผมนะครับถ้าเราไม่รู้อะไรอ่ะเราคิดก่อน พอคิดเสร็จปุ๊บ แล้วเรามาถาม แล้วคำตอบที่ได้ไปอ่ะถ้าเราคิดไว้ก่อนอ่ะมันตรงกับความคิดเราไหม ถ้าตรงกับความคิดเราเฮ้ยโอเค แต่ถ้าเกิดว่าไม่รู้และไม่คิด นะให้ได้คำตอบไปอ่ะ พี่จะเชื่อไหมว่าคำตอบนั้นไม่เป็นคำตอบที่ถูกต้อง นะ แค่นั้นเองคือจริงๆอ่ะผมเน้นให้คิดก่อน ไม่ได้มีอะไรหรอกครับถามผมก็ตอบอ่าแต่ตอบไปแล้วอ่ะพี่จะเชื่อไหมเนี่ยถ้าพี่ไม่คิดไว้ก่อนอ่ะ ถามไปได้คำตอบไปพี่ก็จะไม่เชื่อไงครับ แล้วการถามตอบของเรามันก็จะไม่ได้อะไรไง แค่นั้นเองครับนะครับฉะนั้น อ่านะครับวันนี้ ได้ไป หนึ่งแท็กติกคือหยิบปุ๊บ แท้ไหม นี่แท้ไหม อ่า ปึ๊บอย่างนี้แท้ไหม อ่าเอาพ่อหัวแท้ไหม ครับผมอ้าวนี่แท้ไหม โอเค นะครับไม่ตรงยุคถ้าตรงยุคคือแบบนี้ นี่แบบนี้คือตรงยุคแบบนี้คือกระไหลไม่ตรงยุคก็เก๊ ถ้าแท้เป็นแบบนี้ อ่ะพี่สมชายบอกเก๊ห่างนี่ฮะฉะนั้นนี่มันเป็นนะฮะ โลกกระไหลแบบนี้ไม่มีทางในอยู่ยุคปีสองสี่หกหนึ่ง ถ้าสองสี่หกหนึ่งต้องแบบนี้ นะครับฉะนั้นวันนี้ก็จบไปอีกหนึ่งบทนะครับเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกบททดสอบหรือบทเรียนหรือบทข้อมูลแล้วกัน อ่ะโอเคชื่นชอบนะครับไลฟ์นี้กดเก้าไว้ให้หน่อย อ่ะถอยเหลือก็เก็บแล้วโอ้ย จะเหนื่อยตอนเก็บนี่แหละนะฮะ อย่างนี้แท้ไหม นะคำตอบคือแท้ นะผิวแท้พระก็แท้โดยออโต้ครับ นั่นแหละครับผิวแท้พระก็แท้โดยออโต้ ผมเชื่อแฟนเพจผมอะพระเก๊ห่างๆหลอกแฟนเพจผมไม่ได้แน่นอน ใช่ไหมครับแฟนเพจสันขวาน เนี่ยแบบนี้ลองคุณดูตำหนิดิตำหนิมีหมดแล้วครับแต่พอเห็นรอยถอดซิลิโคนรู้เลยว่าเก๊ นะครับ อ่ะอันนี้เป็น เก๊กระไหลเดียวกัน อ่ะอันนี้เป็นเก๊กระไหลเดียวกัน คำว่ากระไหลก็คือผิวพระครับ ผิวเก๊ยุคหนึ่งอันนี้ก็ผิวเก๊ยุคหนึ่งโอเคผ่านไป นะยกเว้นเหรียญราชบุรีที่เก๊ดีมากๆอ่ะนั้นจะเหนื่อยหน่อย เนี่ยอย่างเหรียญราชบุรีเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเก๊ดี ก็จะไปดูเรื่องเทคนิคขั้นสูงคือ นะ ข้างตลิ่ง อันนี้คือยกเว้นเหรียญเก๊ดีจะไปดูเรื่องข้างตลิ่งหรือรอยปาดคัตเตอร์ นะครับก็ถ้าเป็นแฟนเพจผมก็จะรู้เทคนิคเหล่านี้